โอเค อาหารกระต่ายยามเย็นวันที่เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับยามเย็น บรรยากาศดีมากครับยามเย็นที่ฟาร์ม ส่วนข้างนอกนี่ที่ล้อมไว้นะครับกำลังเตรียมว่าบางทีอาจจะ มีบางส่วนที่จะต้องเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ ก็เลยทำพื้นที่รอไว้ให้มันกว้างนิดหนึ่ง จะเป็นพื้นปูนนะครับ นี่นะครับ กว้างมากวิ่งได้เต็มที่ แต่ข้างบนยังไม่ได้ปิดแต่ว่าด้านข้างนี่ได้ละ แต่ด้านหน้าเนี่ยไม่ได้ปิด ที่กันก็คือหนึ่งก็ต้องกันหมาให้ได้ด้วย แมวบางส่วนเนาะถ้าเป็นลูกมันหรือตัวเล็กๆมันก็อาจจะอันตราย เพราะว่า ลูกกระต่ายมันสู้แมวไม่ได้หรอก ใช่ไหม เราเด็กๆมืดไหมครับ มืดนิดนึง วันที่เจ็ดเมษาแล้วอ่ะเปิดไฟให้ เอ๊ะทำไมบางตัวทำไมดูปากเขา เยินๆครับเนี่ย หึ อ่า โอเคกินกันไป มาดูตรงนี้ครับ จับยากนิดนึงนะ วันนี้มาเย็นเลยครับไปทำธุระหลายอย่าง หนึ่งช้อน ลูกที่สามเดือนกว่านี่ก็ แยกให้แยกตัวเลยครับ กินเลยหนึ่งช้อน หนึ่งช้อน ตัวนี้ดูเหมือนไม่ค่อยกินอาหารเพราะเปลี่ยนอันนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ อืม อืมกินนมตอนแม่กินอาหาร เมื่อกี้มันมีอยู่ตัวหนึ่งจากคอกนี้นะ ลงไปอยู่ข้างล่าง น่าจะหลุดกรงปีน คือเริ่มโตแล้วก็ปีนที่ได้ละ เนี่ยเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยเก้ามกราเกิด นี่จะคลอดยี่แปดมีนา เอ้ยทับ ทับยี่แปดมีนา ดูแม่กิน เนี่ยดูนี่ครับ ดูมันเริ่มโตแล้วนะ มันเริ่มแย่งแม่กินอาหารเม็ดละเห็นไหมครับ เนี่ยแบบเนี้ย เขาก็จะหลุดออกมาข้างนอก ซึ่ง เนี่ยถ้าเกิดเขาปีนมาก็จะตกอยู่ข้างนอกเลย ผมจะแก้ปัญหายังไงล่ะ อ่าอย่างเงี้ยออกมาเงี้ยอ่าออกมาอยู่นอกแล้ว ไม่ได้หนูเราก็ตกมาสิ หนูต้องอย่าไปซนหนูต้องเข้าไปอยู่ข้างใน มีอย่างต้องเอาตะแกรงเพราะอันนี้มันใหญ่ครับ เห็นไหม มันก็เริ่มดื้อเริ่มซนเพราะเขาโตแล้วไง เกิดยี่สิบมีนาเนาะ สามสิบมีนาก็สิบวัน สิบเมษาก็ ยี่สิบวันอ่ะ ก็โตแล้วอ่ะตอนนี้ก็ลืมตาหมดแล้ว ก็อาจจะต้องหาอะไรมาอุดตรงนี้ อุดตรงนี้ถ้าเกิดเขามุดออกมาเนาะ ตัวเขาเล็กเขามุดตรงนี้ได้ก็จะมาคาอยู่ตรงนี้ เราจะมาช่วยได้อีกทีจนกว่าเราจะมาอีกที ตอนที่เรามาดู อันนู้นก็เหมือนกันนะครับ แม่กินลูกกินนมเลยปะแย่ง ลูกเยอะไอ้นี่จะวุ่นวายนะก็ไม่รู้นะว่ามันจะรอดสักกี่ตัวนะ ผมก็เอาไฟนี่มาติดเนี่ย แดงๆเนี่ยนะเขาบอกมันไล่ยุงได้ก็ลองมาติดดู อันนี้ก็ไฟโซลาร์เซลล์นะครับถ้ามันมืดแล้วนะหนึ่งดวงสองดวงสามดวงสี่ดวง ถ้ามันมืดแล้วมันจะสว่างเองผมจะปิดไฟหมดนะครับเหลือแต่ไฟแบบเนี้ย โซลาร์เซลล์หมดครับไฟ ไฟส่องสว่างคืนนะ ให้มันมีแสงนิดๆนึงหน่อย แล้วผมก็จะเปิด ไม่ได้เปิดเป็นเพลงโดยตรงจะเปิดเป็น เอฟ เอ็ม ครับมันมีเสียงคนคุยกันด้วย ดีจงดีเจคุยอะไรแบบเนี้ย ทีเนี้ยมันก็เลยจะมีผล หมาแมวมามาอาจได้ยินเสียงคนคุยมันก็จะไปอะไรเงี้ย ลูกเยอะครับอันเนี้ย ก็ต้องหลบลูก กำลังน่ารักเลยนะครับ ใครสนใจอะไรยังไงก็ทักทายมาได้ครับ ยินดีแบ่งปันทั้งหมด ไม่ห่วง มีมินิเล็กลายวัวมาตัว เห็นไหม คลอดลูกมาสี่ตน ก็ เรียบร้อยหมดเลย เลี้ยงลูกไม่เป็นมั้ง น่าจะท้องแรก เดี๋ยวผมเพิ่มให้สาม ตัวหน่อย สามตัวนี่มัน ไม่ค่อยอิ่ม เนี่ยดูดูดู แถมให้เขาหน่อย อืมบางตัวสำลักเลย สำลักเลยเหรอ ค่อยๆกิน ตัวนู้นนั่งหลับเขากินนมแม่กันไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไปดูระบบน้ำเดี๋ยวไปเติมน้ำนิดนึง น้ำจะอยู่อีกห้องหนึ่งข้างนอกครับผมต่อสายยางมา ไปดูด้วยกันเลย ที่ฟาร์มนี่มันอยู่ติดเขาเลยนะข้างหลังนั้นเป็นภูเขานะ นี่ มองเห็นไหมครับไม่เห็นอ่ะเปิดไฟ ต่องี้เลย สายยางก็ทะลุไป น้ำยังมีอยู่นะครับ น้ำนี่ลดนิดนึงแสดงว่าช่วงบ่ายไม่ค่อยร้อนครับวันนี้ ก็เลยไม่ค่อยเปลืองน้ำ โอเคน้ำไม่ต้องเติม ก็ง่ายๆฝึกเลี้ยง บรรยากาศที่ฟาร์มกระต่ายสิ้นคิดครับ ฝึกเลี้ยงครับ ฝึกเลี้ยง อยากเลี้ยงกระต่าย จริงๆจุดประสงค์ผมว่าอยากเปิดร้านกาแฟใหญ่ๆนะครับ มีพื้นที่กว้างๆผมจะปล่อยให้เต็มเลยกระต่าย ให้เขาวิ่งอิสระเลย นั่นคือที่คิดไว้อะโอเค แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ ฟาร์มกระต่ายสิ้นคิด สวัสดีครับ